สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาลองล่าค่าหัวด้วยผลทรายกีตาร์บูกับสองดาบนะผม
Wow!
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่านะผมนะทรายกีตาร์บูกับสองดาบนะครับโอเคประมาณนี้ผมเริ่มล่าเดี๋ยวครับ let's go อ้อนี่ เปิดก่อนเลย <laughs> สองพันแปดถือว่า skill ว่านั่นที่อะไรกันนะครับ เรียบร้อย ตายแน่นอนการันตี อืม โว้ โมจิเหมือนกันนะครับ จับพลาดเฉยเลย รอลงมาครับผม โอ้มันไม่โดนได้ไงวะ โดนเหวี่ยงครับ รอเกือบเกือบทุ่มแล้วเปิดเผา โอ้ โอเค ตอนนี้ก็ถือว่าอันตรายอยู่เพราะเราเสียเผ่าไปสองคนนะครับ เสียเผ่าคู่นะ ไม่ใช่สายผล เพราะตะกี้โดน damage skill Z แล้วเบามาก น่าจะสายดาบนะครับ ใช่ เผ่ามาทันอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวอ๋อ ไม่ใช่เคน ผมบอกเลยผมจะ super stun โอ้ย ใครใช้เสือเอ่ย เปิดเผาอย่างเงี้ยเนอะ รักสู้กันหนึ่งหนึ่งเลย very good มีเสือมาซะงั้น ผมว่าถ้าเกิดผมสู้อีก <laughs> มีน่าจะต้องมีมังกรมายุ่งบ้างแหละ พยายามอย่าโดนพวก skill จับของโมจิแค่นั้นก็น่าจะพอรอดอยู่นะครับ ไม่กีตาร์บูอะ โดนเฉย แต่ skill พลาด อืม โดนเหวี่ยงกัน สวยพอผมคูลดาวเสร็จแล้ว อืม สวยที่พายุทรายปั่นโดนนะครับ โอ้เล็งกะจังหวะถูกซะด้วยผมอย่างนี้ น่ะ ไม่ได้เปิดปั่นประสาท อืม สวยงาม ซึ่งไม่เปิดเผาซะด้วย เผาก็ไซบอกนะก็ ขัดได้ดีอยู่ ตายเลย มามา โอ้ พลาดไปครับ อืม กีตาร์พลาด มันสับพลาดเหมือนกันแสดงว่าน่าจะเปิดเคนตอนผมก็เสร็จแล้วมั้ง อย่าโดนจับเนี่ย อ๋อ เปลี่ยนเป็นหอกคาตา ไม่ต้องเปิดเคนนะผมระวังแค่ตอนที่มันหอกคาตาปั่นแล้วก็จับแค่นั้นเอง แล้วก็เรียบร้อย เพื่อเป็น damage ที่แรงครับผมเข้ากันได้ ใช้ได้อยู่สำหรับสองดาบแล้วก็ ไอ้กีตาร์บู เราอาจจะเจอโมจิที่เล่นตึงๆก็บางคนนะครับ แต่แน่สายฝนแน่นอน อ่ามังกรมาแล้วเห็นปะ อืมอันนี้เสือก็รอที่จะปั่นๆเนี่ยครับ ไม่ได้เปิด บี พี แต่ใส่พวก skill อะไรเงี้ย ดึงลงศพทรายอาจจะเล็งยากนิดหน่อยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแม่นลงศพทราย เล็งยากจริง อืมใช้ได้สองพันว่ะ เปลี่ยนไปสองดาบเหมือนเดิมเออ ปุ๊บโอ้ ว่าหาได้ยากผมตอนที่ผมปักจับโดนอะ มองไม่ต้องเปิดเคน แล้วก็รอรอดักอยู่ในแถวด้านล่างผมแล้วก็ปล่อยพวก skill ระยะไกลออกมา วันนั้นเน้นดักดักดักนะครับผ่อนทราย ซึ่งคนไปอยู่ในไม่รู้ที่โคลอสเต็มเลยนะ สวย อืมเปิดเผ่าพลาดไว้หรือเปล่าหรือเผ่าลีไม่รู้เหมือนกัน เรียบร้อย นะครับความเกรียน ว่าไงเพื่อน ผลเสือซะด้วย โดนแค่นั้นเกือบตายแล้ว เกมปิงกินิก เรียบร้อยนอนการันตีอย่างเงี้ย ซึ่งถือว่าเป็น damage ที่แรงอยู่พอตัวนะครับ รอสู้เสร็จ มาสู้กับเสืออีกรอบหนึ่งรอนะครับ เปิดเผาแล้ว อืมแต่เจาะคนนู้นไม่ทัน เรียบร้อย หมัดก๊อตทีหนึ่งห้าพันกว่าแรงแรงครับ หาเล่นหนึ่งอะไรเพื่อน เรียบร้อย อืมฝั่งนี้ก็สู้มันไม่จบเลยดิ โอเคจบละ มาไม่รอดแน่ โว้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดเผา ไอเนี่ยตัวดีเลยเพื่อน ชอบขัดเหรอ ตายไหม ไม่ตายครับ แต่น่าจะตายเปล่ายังเลย เรียบร้อย มามามาโมจิ อืม การันตีตายแน่นอนนะ ถ้าเกิดไม่มีเผานะ ค่ะ เรียบร้อย ตอนนี้เจอใครผมคือเปิดหมดแล้ว ปุ๊บ เหลือนิดเดียวครับ เรียบร้อย เออ เปิดอยู่อย่างนั้นเนอะ เปิดเคนยังรอดอยู่ครับคนนี้ดวงยังยังช่วยอยู่ เล่นประตูนี่ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าประตูก็สามารถวาร์ปหนีได้นะ การจุกที่ปิกมากเพื่อน เรียบร้อย สองนับสามไหมครับ มาสายฟ้าต่อ ตายรอบแน่ อืม ว่าเป็นผลที่ damage แรงนะผมแล้วจับแบบตอนเลือดน้อยเนี่ยก็คือ มีสิทธิ์ตายสูงมากถ้าเกิดเราเจอแบบไม่ใช่พวกเผ่าเงือกอย่างนี้นะครับ <laughs> ได้ค่าหัวมาถือว่าเยอะพอตัวนะครับ โอเค เอาละก็ น่าจะมีมาถึงการลักหัวในครั้งนี้นะผมนะกับผลทรายกีตาร์บุ๊กสองดาบ ต้องไปหาเล่นกันดูนะผมนะ ตัดเคนถือว่าดี เอาละถ้าใครชอบไหนก็ลืมฝากไลค์แชร์ตามผมนี้ไปนะครับ Goodbye.